สวัสดีค่ะอ้าวไหนว่าเอาน้ำนงน้ำยามาล้างล้างน้ำปลาเปล่าแล้วยะ อะไร เร็ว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 
โอ้ เกือบค่อยจะหยิบมาเลยนะเกือบค่อยหยิบมาเลยนะ ดีนะที่หันไปมองหยิบหยิบไม่ได้มอง
อ่า หันไป
โอ้
เอ้
ตัวเมื่อวานนี่ละ
บ่บ่อะตัวนั้น
ย
โอ
ละตัวอันป้าป้า
โอ้เขียวเลย
้ย
อันโต
เขียวเลย
เออ
ของป้านั่นละ
เขียวพระอินทร์
โชคโชค
โชคโชคโชค
หยิบไม่ได้มองแล้วเกือบจะหยิบมาใส่ย่าชิ
โอ้ย
มันมันหางมัน
เขียวก็เริ่มเลย
เอ้
เต็ง
ย
ฮะ
ตัวที่ป้านั่นละป้าไว้มันเทียบไปเทียบมา
โอ้ย
ตัวเมื่อวานแล้ว
เขาอยู่
เออ
พอดึงแล้วดึงอีกอยู่เด้อ
บ้า
อี
โอ้ดา
<laughs>
เต็งหางมัน
ด้า
โอ้
เต็งหางมันบ่
มันผัด
อ่ะ
ไป
มันมันบาดเจ็บมัน
นะคะเอฟ ซี
แล้วมันขึ้นมาเรื่องน้ำข่อย
มันก็เลยนอนพักรักษาตัว
อุ้ย อุ้ย
เออเคลียร์ให้ไปก็มันก็ไปบ่ได้แล้วเอ็ดอันอีอัน
อุ้ย
เอออีทับหางมันโอ้
เต็งมันไว้เออ
เมื่อวานนี่บ่
เออ
โอ้ย
เมื่อวาน
โอ้ยหัวใจจะวาย
ก็ตัดทุกเรื่องจนสิแล้วแล้ว
โอ้โหนี่นะคะสิ
โอ้
แม่นบ่
เมื่อเช้านี่มันอยู่ใต้บันไดได้เมื่อวานนี่อัน
ยฮะ
เหรอ
เออมันหนีจากนั้นมาอยู่นี่
อ๋อ
หัวใจจะวาย
อ๋อ
เอาไม้เคลียร์
หัวใจจะวาย
มันหลบอยู่
ออกย่า
ย่าไป
เออเดี๋ยว
มันบ่นั่นหรอกมัน
เดี๋ยวย่าเอาออกเลย
เดี๋ยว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 คอยนี้ก่อน
เห็นว่ามันกัดมันกัดข่อยตะวัน
มันมีการดอแต่ว่ามันมันบาดเจ็บ
นี้ก่อนไปนี้
มันเจ็บอยู่ยายเอ็นแห้งไงเออมันเจ็บอยู่ แล้วมันค่อยๆไป
ไปแก อ่ะ
เก็บตาก็ไม่ได้มองแล้วเก็บใจ เก็บเตอร์เก็บเตอร์แล้วบัดหันไปมอง
นิ่ม
ฮะ
เป็นนิ่มๆหวะ
เออเป็นนิ่ม
โอ้โห มันก็ไม่หนีนะ
ๆอืมมันมันบาดเจ็บเดี๋ยวมันก็พักรักษาตัวอยู่
มันไปไม่ได้เลยมันก็อยู่นี่แล้วนี่
อืมเออ
ไม่ต้องเอาออกไป
ให้มันอยู่นี่แหละ มันอยู่นี่ระยะเนี่ยอีกทีมัน
อ้าว
เอาไม่เอา
ไม่เอางี้เราจะเอาอะไรจะเอาได้ยังไงอะไม่ได้
เอาเลยเอา
เดี๋ยวต้องเอาคอ
ก็พูด
มาเลย
เกาะเอาคอเกาะเกาะมันไป
อ้าว
ถ้าไม่อันเอาให้มันไปห้าเลยนะหรือเขาก็จะต้องได้เอามันไป
เออ เออเออไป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 ข้างนอกกู
เออ
เดี๋ยวบัง
ไปได้ไหม เอาไป
ย่าไปทางเตอ
นี่ไงย่าอันนี้เนี่ยใช้ดีกว่าไหม นี่
มันไม่ออกเลยแปลงมัน
ลองดูแล้วบอ
อันนี้มันออกอยู่มันออกอยู่มันไม่แม่นมันออกอยู่มันเปล่า
นี่นี่นี่ถ้าเจอนี่เอาออกไปด้วยเด้อเราก็ต้องไม่ต้องมานั่งลอกซ้ำซ้อน ซ้ำลอก เอาแต่แผ่นยาวๆเหรอ
มันยาวๆเนี่ย สั้นๆก็เดี๋ยวเขาเขามาโตนะ
ฮะ
ไปไปตะไปตะเลย
จะตักได้ยังไงเราต้องฉีดน้ำแป๊บออกก่อน โอ้ย
เอาไปจากก็ฉีดเลยนะ
นี่แหละฉีดตรงนี้เลย
ไปแล้วบอก
อยู่นี่นะมันเฮาไปเจ็บมันมีออกมัน
เนอะ
เออมันหมุนเข้าไปเต็มเลย
มันพาไปอยู่ข้างใน เดี๋ยวเขาเก็บไปแล้วมันก็จะมาไปแล้ว
เออ ดึงอันปลายปลายมันเหรอ
เออ
เวลาเปิดยังไงไม่ได้
นี่เลย
พูดแม่นปิดจะพูดละบอ
เวลาปิดแล้ว
ยังยังไม่ได้ปิดเลย
เอาเปิดตรงไหน
นี่แม่นแอนไปปิดเธอละบอ
หมุน
เออนั่นแหละนั่นแหละ
น่ะ
หมุนตัวมันขึ้น หมุนขึ้นหมุนขึ้น
แอนปิดแล้วบ่แอน
ปิดตะกอก
ปิดน้ำแล้วบ่
โอ้ปิดน้ำแล้ว
ปิดน้ำแล้ว ปิดน้ำมีตะกอก
ให้ปิด
แอนแอนเอาไปปิดเธอ
ได้ปิดน้ำเหรอ
เออ
เขาคุยกันตั้งนานไม่ยอมให้คำตอบ
เอา ก็เขาเขาบอกเขาถามเราอยู่เมื่อกี้น่ะ
แล้วก็ตากแดด
เขาได้ยินว่าปิดน้ำปิดน้ำก่อน เอามาปิดไว้ก็เปิดไว้อย่าง
เราจะไม่ล้างอ่ะเรา เปิดเอาน้ำแฟบล้างออกก่อน ล้าง แฟบมันติดอยู่
มือตัดเอา
โอ้ยจบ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 
เอ็นก็เอา
ลูกค้าลงมากก็จะได้พ่อพ่อก็จะได้มันหลาย มันมันหลายห้องล้างเขาก็ ไม่ได้ห้องน้ำล้าง
ต้องล้างน้ำดีก่อนล้างไอ้นี่แล้วก็ใส่แฟบ
แล้วสีพ่อก็เปียกหมดแล้ว
แล้ว สาดน้ำ
มดเต็ม ต้องใส่ให้มันเต็มกระมังเลยนะ จะได้ล้างง่าย
คุณจะวิ่งไม่ทัน
ไม่เป็นไรให้เสานั่นนะ
ให้ให้มันเป็นกระมังก่อน
ไอ้ล้างไม่มีปัญหาไอ้มีปัญหาที่ตักนี่ให้มันทับกันนี้ไม่มีที่ตัก
ไงพิงเนี่ยนะ นั่นน่ะพิงรั้วน่ะ นี่
นะ
เนี่ยพิงนี้น่ะ
นี่เขาจะไปตักเสาเนี่ย
มันไกลเกินไปนี้
มันไม่ใช่ห้าแผ่นนะพี่เอ็มมันมีเป็นร้อยแผ่นเลย
เออก็เอาตรงนี้ก่อนนี้
โอเคขึ้นมาเลย
มันอยู่ทางนู้นใช่ไหม มันเข้าไปทางนู้นบ่ยะ
ทางทางพี่แอนนั่งเลย
มันเอาไปหาหลายแต่ว่ามันอยู่ทางนี้ มันอยู่ฝั่งนี้เอา
ทางพี่แอนนั่งเลย เอฟ ซี เนาะ
เดี๋ยวมันมันยอม มันไป
อ้าว อืมไปปีของคอยปีปีนะ
แล้วเราจะเอาไปตากแดดทั้งคู่นะ วางแบบดูว่าย่ามันจะไม่เป็นฟอง ถ้ายืนฉี่มันเป็นฟอง ย่าฉี่ก็ต้องเรียกนี่ก็ฟองเลย ย่า อุ้ย
เสีย
ฮะ
อะไรก็เสีย
ฮะ
เสียที่เอาไปในน้ำมันก็เสียแล้วก็เสีย
ถ้าไม่ล้างมันเป็นคราบนะคราบสีขาวๆ เออไม่ต้องล้างเลยเอาไปตากแดดก่อน เอาอย่างนี้ดีกว่าเราล้างให้หมดแล้วล้างทีเดียวกับไปตากทีเดียว
เออมา
เนาะ
มันจะได้ไม่โดนหลังเลย
อ่ามันได้ไม่โดนน้ำ
ล้างให้หมดก่อน
ล้างให้หมดแล้วก็เอาไปตากทีหลัง
มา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 
เอาไปตาก เนี่ยแล้วก็
เออเดี๋ยวค่อยมาทำอันนี้
เนี่ยแค่อันนี้ก็แค่ออก
เราค่อยมาตากที่หลังบ่
อืม
นี่แม่นบอกคนคนล้างก็ล้างคนเอาไปตากก็เอาไปตาก
ไม่ไม่ไม่อย่างนั้นมัน ล้างท้องไว้แล้วก็เอาไปตากทีหลังพร้อมกันเลย
อืม แล้วก็ได้
งั้นไอ้สายยางมันคาบไปคาบมามันก็มันก็เปียกหมดแล้ว
แดดมันแดดมันต้องหาลูกลุ่มหน่อย
สวัสดีค่ะ เรามาทำกันต่อนะคะ น้ำไม่เห็นก่อนแล้วไป ไปตาก
ย่าหาที่แซมให้หน่อย แซ่อย่างเงี้ยที่แอน
ที่แซอยู่หน้าห้องน้ำน่ะย่า อยู่มองแกหน้าห้องน้ำนั่นน่ะ
เพราะว่าเราทำแล้วเราต้องทำทีเดียวเลยไม่ต้องมานั่งเก็บแซะทีหลัง นี่นะ เมื่อกี้นี้เจอของดีวงกระจายเลยนะ จริงพี่แอนนี่ร้องเสียงหลงเลยนะพี่ นี่นะคะเราจะเอามาตากตรงนี้นะ นี่มาตากตรงนี้ให้มันแห้งนะ นี่ นะคะตากตรงนี้ให้มันแห้งนะคะจี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะมาลุ้นกันนะคะว่าฝน จะตกหรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะ